บันทึกไทยเบฟหน้านี้ เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทพธิดาในดวงใจ ไทยทั้งผอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มเข้ารับการศึกษาระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนจิตรลดา ทรงมีพระสติปัญญาไว สนพระทัยการอ่านอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ทรงมีพระอัธยาศัยงดงาม มีพระอารมณ์ขัน โปรดสนุกสนานไม่ถือพระองค์ เป็นที่รักใคร่ชื่นชมของพระอาจารย์และพระสหายทั่วกัน
ท่านเสด็จมาเป็นนักเรียนจิตรลดาเมื่อพระชนมายุ3 พรรษาเศษนะคะมาเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล และพระองค์ท่านเนี่ย เป็นผู้ที่มีพระอารมณ์ขันและเข้ากับทุกคนง่าย ท่านสนพระทัยมากที่จะมาโรงเรียนนะคะท่านก็จะเข้ามาสวัสดีก่อน เป็นกิจวัตรเลยไม่เคยขาด พอสวัสดีเสร็จวางพระกระเป๋า แล้วก็ฉวยพระกระเป๋าวิ่งไปหาเพื่อน ด้วยพระพักตร์ยิ้ม อย่างเต็มที่เลย และถึงเวลาเรียนก็เข้าเรียนตรงเวลา และตั้งพระทัยเรียนทุกวิชา
ตลอดระยะเวลาที่ทรงศึกษาในโรงเรียนจิตรลดา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระปรีชาสามารถไม่เพียงแต่ด้านวิชาการเท่านั้น หากยังทรงพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรี กีฬา และศิลปะด้วย และยังโปรดการทำกิจกรรมร่วมกับพระสหายอย่างสม่ำเสมอ
พระองค์ท่านเนี่ย ทุ่มเทให้แก่ทุกคน ทุ่มเทให้แก่ประชาชนชาวไทยทั้งหมด แต่ละวันท่านทรงทำงานหลายด้าน เหนื่อยก็ไม่เคยบ่นนะคะนึกถึงแต่ว่าทำยังไงที่จะให้เขาได้สบายประเทศจะได้ก้าวหน้า
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน